สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะ <laughs> อ้าวถามว่านะคะวันนี้นะคะใช่คือเดี๋ยวแต่งลุคนี่นะคะมื่อนี้อยู่บ้านค่ะท่านผู้ชม <laughs> อยู่บ้านคอยเฝ้าบ้านค่ะนะคะมันไปไหนไม่ได้ก็เลยนะคะ เอานะคะ ชุดไทยนะคะ ที่ซื้อเขามานะคะ <laughs> เอามาใส่เหรียญนะคะ มาเมื่อนี้นะคะปุ๋ยจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปกินแกงส้มนะคะ จากผักที่เราเก็บสดๆมาจากสวนนะคะ มารีวิวให้ดูนะคะว่าผักที่เราปลูกนะคะ เอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ อาเซกานะคะ มาดูผักสเปนกันค่ะนะคะ เอ้ยนี่แหละนะคะกอสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ปุ๋ยจ่งไว้กินเองนะคะ เนี่ย อ่อนมากเลยค่ะ จะพาท่านผู้ชมเอาไปทำกับข้าวกิน มาชมด้วยกันนะ ว่าวันนี้จะทำอะไรกินกับผักอันนี้ นี่นะคะ แกงส้มนะคะทำเสร็จร้อนๆเลย มาเด้อค่ะพี่น้อง กินแกงส้มนะคะ ผักฝรั่ง <laughs> ผักสเปนนะคะ นี่ <laughs> บอกแล้วนะคะ อยู่ประเทศไหนก็เรียกผักประเทศนั้นแหละนะคะ ผักกาดสายรุ้งนะคะ ดู แกงส้มแซ่บได้พี่น้องนี่ หลายคนก็ถามว่าโอ้ยผักกอใหญ่เฮ็ดหยังกินได้แน่เฮ็ดได้สู้แนว <laughs> แกงส้มอร่อย มันแบบ พอเฮ็ดสุกแล้วมันมีความหวานค่ะ บรรยากาศแบบนี้แบบซดแบบโล่งคอ แกงแป๊บเดียวก็จะกิน เพราะว่าพริกแกงเราตำเองไว้แช่แข็งนะคะ บักขามก็ใส่ทั้งหน่วยนั่นละพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องคงไม่ต้องคั้นนะคะ มันโดนความร้อนนะ แล้วมันก็แห้งส้มเองแหละนะคะ มีความหวาน ก้านเขาเนี่ย ยิ่งต้มสุกแบบนี้นะคะ ยิ่งมีความหวาน จะเฮ็ดเมนูจากผักตัวนี้แหละ เรื่อยๆ <laughs> แต่ช่วงเนี้ยคงทำไม่ได้แล้ว รอเขาปรุงขึ้นมาใหม่ก่อน เฮ้ย เกือบกระเด็น เพราะว่าเก็บหมดแล้วนะคะ นี่เก็บมากินเองนะคะ กอสุดท้าย เอาไปให้ญาติ เอาไปให้เพื่อนนะคะ โอ้ย เพื่อนดีใจ มื้อนี้เพื่อนก็ทำอะไรนะ ทอดไข่มาให้มั้ง วันก่อนญาติก็นะคะ เอาอะไรมาให้ว่า เป็นขนมนี่แหละ ปลูกผักเยอะนะคะ กินทันนะคะ ทั้งกินทั้งแจกและแช่ฟรีซด้วยนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะ มีญาติสามีปุ๋ยเยอะอยู่ แล้วก็เพื่อนวัยสาวปุ๋ยก็หลายนำนะ ยามปลูกได้ช่วงหน้าร้อนก็แบ่งค่ะ ถ้ากินสดนะ ตรงใบอ่ะ ปุ๋ยว่ามันจะออก ว่าใบมันแบบ จะออกแบบเหมือนฝาดขมอ่ะ <laughs> นิดๆ เบิ่งแต่ว่าเอาใส่แทนใบยอแหละ ข้าวนะ เอามาแกมซื่อๆ ดอก ปุ๋ยจะบอกเด้อ น้ำ <laughs> แกงส้มยามมันเหลือนี่นะคะ เฮาก็เอาผักนะคะ เอามาต้มเรื่อยๆ <laughs> วัตถุดิบมันหายากค่ะอยู่เนี่ย เฉพาะเครื่องแกงบ้านเรานะคะ มันฮ้อน มันก็เลยกินช้า ส้มได้ใจเลย ก้านมันหวาน หวานอร่อยมาก เอาไปผัดก็ได้เลยเนาะ ลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใช้แทนกวางตุ้ง น่าเอามาผัด ทำราดหน้านะ เมนูวันนี้นะคะ ก็ 1 ยูโร <laughs> ซื้อปลากระป๋องคือเอา ถ้าซื้อในห้างนะคะ มันก็มีหลากหลายราคานะ บางยี่ห้อก็บ่ถึง 1 ยูโรด้วยซ้ำนะคะ 8 เซนต์กว่า 80 เซนต์กว่าๆ นะคะ ถ้าซื้อในหมู่บ้านมันขาย 1 ยูโรขึ้นทั้งนั้นค่ะ ปลูกหนึ่งครั้งกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาดอกนะคะ มันก็สิกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ ก็ต้องปลูกใหม่เด้อ <laughs> ต้มจับฉ่ายก็ได้นะจ๊ะ ชุ่มคอ ลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ